สวัสดีผู้ติดตามช่อง จัตุรัสออยล์ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตว่า IAT นะครับ IAT ก็คือมันจะเป็น 35 นะครับ แล้ว EGR ก็คือมันขึ้น 65 นะครับ มันขึ้น 65 แสดงว่า คือตอนนี้มัน EGR มันทำงานนะครับ EGR ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมไปลองถอดสาย Air 4 ดูนะครับว่าเครื่องจะสตาร์ทติดหรือเปล่า แล้วก็ มันจะขึ้นโค้ดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมถอดสาย Air 4 นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับ ตอนนี้ถอดสาย Air 4 นะครับ มันขึ้นไฟเตือนนะครับ ขึ้นไฟเตือนนะครับ แล้วเครื่องยนต์มันดังผิดปกตินะครับ มาดูค่านะครับ มาดูค่าที่มันขึ้นมานะครับ กดค้างนะครับ P0102 นะครับ P0102 นะครับ ตอนนี้ผมเสียบสาย Air 4 เข้าแล้วนะครับ แต่ว่าไฟยังโชว์อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูการ เข้าไปแก้นะครับ ก็คือกดเข้าไปค้างนะครับ แล้วก็ ก็คืออ่านนะครับ กดเข้าไปครับ ค้าง มันก็ขึ้น P0102 อยู่นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เคลียร์นะครับ แล้วก็กดค้างนะครับ มันเคลียร์ มันกำลังเคลียร์นะครับ สังเกตว่านะครับ ไฟหายแล้วนะครับ ไฟหายแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงเครื่องเงียบลงแล้วนะครับ เสียงเครื่องเงียบลงนะครับ นะครับ ก็คือเวลาเข้าไป ในการตั้งค่านะครับ ก็คือกดค้างนะครับ กดค้าง กดค้างเข้ามาก็คือ ถ้ากดค้างอีกครั้งหนึ่งคือ enter นะครับ การอ่านนี่ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีไฟโชว์แล้วนะครับ แล้วก็ลองเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ กดค้างนะครับ เหมือน enter นะครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนเมนูนะครับ ก็คือเคลียร์นี่เราก็กดค้างนะครับ เคลียร์ อันนี้คือการเคลียร์นะครับ ที่ผมทำเมื่อให้ดูสักครู่นะครับ นี่คือการเคลียร์โค้ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ครับเมื่อได้โค้ดแล้วนะครับ ก็คือที่ผมถอด Air 4 ออกนะครับ โค้ดมันก็คือ P นะครับ 01 นะครับ 02 นะครับ นะครับ เราเข้ามาดูใน นะครับว่ามันจะมีทั้งพวก วิดีโอนะครับ ก็คือเขาบอกว่าโค้ดเนี่ยมันต้อง ใช้ ล้างพวกเซนเซอร์ Air 4 นะครับ นี่นะครับก็จะมีพวกในพันทิปนะครับ ว่าแก้ตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับ นี่นะครับก็คือเกี่ยวกับพวก Air 4 นะครับ ก็คือ P0102 นะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับ เขาบอกว่า Air 4 เสียนะครับ นี่นะครับ Air 4 เสียนะครับ นะครับ เมื่อมีโค้ดอะไรขึ้นก็ตามก็เข้ามา search ใน Google นะครับ ว่า ตัวไหนที่มันเสียนะครับ มันก็จะบอกได้นะครับ